พี่น้องที่รักครับบางครั้งสายตามนุษย์มองไม่เห็นอย่างที่พระเจ้ามองเห็นจริงๆ เรื่องเล่าของผมกับพระองค์นะครับก็ตอนที่มาที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็จะเดินทางมาที่พังงาต่อนะครับก็เป็นเช้าวันจันทร์นะครับก็ออกจากบ้านหกโมงเพื่อจะมาบินให้ทันนะครับทีมเราได้นัดเจอกัน เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็จะต้องขึ้นเครื่องเครื่องจะออกนะครับ take off ตอน แปดโมงสี่สิบ นะครับผมก็ออกจากบ้านประมาณหกโมงนิดๆนะครับเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็ดูเริ่มจะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตั้งแต่หน้าหมู่บ้านนะครับรถติดแล้วก็ฝนตกลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าปกติแล้วจากบ้านผมเนี่ยไปที่สนามบินเนี่ยไม่น่าจะเกินยี่สิบนาทีเคยทำถึงสิบ สิบเจ็ด สิบแปดนาทีด้วยนะครับเพราะว่ารถไม่ติดเลยนะครับแล้ววันนี้สบายเราเตรียมเวลาไว้ชั่วโมงกว่าๆสบายแน่นะครับแล้วก็ส่งข้อความเข้าไปในกลุ่มนะครับเป็นยังไงบ้าง ทีมงานก็เงียบกริบเลยนะครับก็ คิดว่าผมเนี่ยน่าจะมาเช้าสุดแล้วก็ก็ก็ไม่น่ามีปัญหาก็ยังไม่มีใครตอบอะไรก็ผมก็ประสานงานไปเรื่อยๆสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าจากบ้านผมเนี่ยยังห่างไกลสนามบินมากเลยนะครับแทบจะไม่ขยับเลยจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆผมก็ถามคนขับรถเป็นไปได้ไหมว่าเราจะถึงสนามบิน เจ็ดโมงครึ่งนะครับใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะคือหกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มองหน้าผมว่าโอ้โห ผู้โดยสารครับน่าจะยากโอ้ชั่วโมงครึ่งไม่ได้ละก็ตอนนี้รถติดแล้วก็ฝนกำลังตกหนักขึ้นก็ยากแล้วก็เราก็เปิด Google ดูไปกับไปกับคนขับนะครับก็ดูแล้วโอ้โหสัญญาณมันก็แบบแดงแดงแดงไปหมดเลยครับเราก็พยายามเปลี่ยนเส้นทางต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนขับที่พยายามไปด้วยกับผมอย่างมากนะครับพี่น้องสถานการณ์ก็เริ่มไม่ค่อยดีทีมงานก็ไปถึงก็ถามเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างก็ทีมงานก็ทยอยถึงกันทีละท่านทีละท่านนะครับสุดท้าย เจ้าหน้าที่ทีมงานคนหนึ่งบอกว่าถามแล้ว แอร์เอเชียบอกว่าเต็มที่นะจะรอผมถึงแค่ เจ็ดโมงห้าสิบห้า เจ็ดโมงห้าสิบห้า แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังอยู่แบบห่างไกลแล้ว จี พี เอส บอกว่าอีก แบบ ต้องถึงประมาณ แปดโมงสามสิบ เนี่ยคืออีกสิบนาทีเครื่องออกคือมันเป็นไปไม่ได้ผมก็แบบเออลองเจรจาได้ไหมเป็นไปได้ไหมอยากจะอธิษฐานพระเจ้าว่าพระเจ้าขอให้ฝนตกหนักๆเพื่อเครื่องจะได้ดีเลย์ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับคือแบบว่าแต่ว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้แล้วก็เจรจาพูดคุย เจ้าหน้าที่ประสานไปประสานมาว่าโอ้ถ้าถ้าตกแบบไม่ใช่พายุนะเขาจะไม่มีทางเลื่อนเลยสถานการณ์ก็ดูแล้วน่าจะเลื่อนยากแล้วก็ มันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆมันไม่มีไม่มีการขยับเลยจนทีมงานทั้งหมดเข้าไป จะขึ้นเครื่องกันหมดแล้วเพราะว่าน่าจะรอไม่ได้พี่น้องที่รักในเวลานั้นผมอธิษฐานกับพระเจ้าว่า คือหนึ่งเนี่ยผมไม่อยากจะ ให้พวกเขาไปถึงที่ภูเก็ตก่อนแล้วก็ ไม่ไม่แผนก็จะต้องปรับเยอะแล้วก็มีหลายคนก็รออยู่ก็รู้สึกเกรงใจความรู้สึกผิดก็มีด้วยนะครับว่าทำไมเราไม่ออกสักตีห้านะแต่ว่า มันก็มันมีหลายอย่างผสมมากเลยแล้วก็รู้สึกแบบโหเราไม่น่าจะมาช้าเลยแล้วก็ต้องเสียเงินซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่แล้วจะได้ไฟล์เร็วสุดกี่โมงแล้วก็กระเป๋าที่ผมมากับผมเนี่ยก็ใบใหญ่ด้วยเราจะถ้าไม่มีกระเป๋าเนี่ยผมลงขึ้นมอเตอร์ไซค์ยอมเปียกไปเลยนะครับแต่มันก็แบบมีหลายมิติที่ตัดสินใจไม่ได้ในเวลานั้นแล้วก็เหลือเวลา เขาก็บอกว่าคือเลย เจ็ดโมงห้าสิบห้า แล้วเขาบอกว่ารอถึง แปดโมงสิบ แปดโมงสิบ ผมก็ยังไม่ถึงอีกนะครับยังไม่ถึงอีกแต่ว่าพอมันมันกลับเข้าตรงเส้นวิภาวดีได้ ก็ คนขับแท็กซี่ว่าเขาถามหันมาถามผมว่า ทางทางสายการบินอย่างรอไหมผมบอกว่า คือจริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่าเขารอไหมเพราะว่ามันเลยเจ็ดแปดโมงสิบแล้วผมแบบเขาเขาน่าจะรอนะครับเพราะว่าเพื่อนประสานให้อยู่แล้วก็ขอบัตรประชาชนไปแล้วก็มีการประสานอย่างดีมากนะครับงั้นขึ้นทางด่วนเลยนะครับก็ขึ้นแล้วก็เหยียบแบบเต็มที่ผมก็แบบเขาคิดในใจในช่วงสิบนาทีนั้นว่าถ้าไปถึงได้แล้วก็สามารถทันขึ้นเครื่องได้เนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ มันมีอะไรที่พิเศษแล้วก็เป็นพระคุณพระเจ้าหรือว่าเป็นเรื่องที่ มันท้าทายใจแต่จากประสบการณ์ชีวิตผมเนี่ย จริงๆถ้าเป็นแต่ก่อนนะผมจะเครียดกว่านี้เยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็อาจจะโตขึ้นแล้วก็เรียนรู้จากสถานการณ์ต่างๆที่ควบคุมไม่ได้ก็รู้ว่าเอาเป็นว่าแม้ตกเครื่องบินก็ต้องมีสิ่งดีซ่อนอยู่แต่ว่าก็อยากจะไปกับเพื่อนๆทีมงานทุกคนนะครับก็อยากใช้เวลาด้วยกันสุดท้าย เราก็ผมไปถึงสนามบิน แปดโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วก็วิ่งรถก็จอดไปก็วิ่งเข้าไปแล้วก็เข้าไปก็เจ้าหน้าที่ก็เจ้าเจ้าสนามบินก็บอกว่าคุณนิยมใช่ไหมที่จะไปเชียงใหม่ใช่ไหมบอกใช่ครับเขาก็บอกเขาก็ถามช่วยโทรไปที่เคาน์เตอร์ที่สนามบินหน่อยว่าทันไหมเขาก็โทรผมก็ยืนลุ้นระหว่างยืนลุ้นก็ถ่ายเซลฟี่ไปให้ทีมงานดูว่า อย่างน้อยก็มาถึงเคาน์เตอร์แล้วนะแต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้บอกว่าไปได้นะเขาก็บอกเขาก็โทรเช็คแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าโอเคไปได้โอ้โหนี่ความสุขมากแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือกระเป๋าไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่ามันมันขึ้นเครื่องไปหมดแล้วแล้วก็คุณก็มาคนสุดท้ายแล้วโอเคและอีกสิ่งหนึ่งคือคุณต้องวิ่งไปให้ถึง ห้านาทีนะตรงนี้ประมาณแบบเร็วที่สุดนะครับก็ต้องวิ่งนะก็ก็ ก็อยากให้เหมือนกับเขาก็พูดแบบเกรงใจแล้วเราเป็นลูกค้านะเราบอกผมจะวิ่งเต็มที่ครับขอให้ผมได้เข้าไปเลยครับอะไรเงี้ยก็เขาบอกงั้นคุณไปเลยก็วิ่งไปเลยนะครับแล้วก็ ผ่านทุกด่านไปจากจุดตรงนั้นจนถึงน่าจะประมาณหกนาทีคือเหนื่อยมากแล้วก็ เดี๋ยวจะมีภาพอินเสิร์ตให้ดูนะให้เป็นทีมงานถ่ายไปด้วยนะครับ <laughs> ก็ตลกมากพี่น้องที่รักตอนในเวลานั้นผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่า พระเจ้าเนี่ย สอนให้ผมโตขึ้นไปเรื่อยๆในเรื่องของการวางใจพระเจ้าแล้วก็คือผมอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าพระเจ้าต้องทำทุกอย่างได้อย่างที่เราทำหรือว่าพระเจ้า ควบคุมได้อยู่แล้วจะยังไงเราเราไม่ต้องทำส่วนเราผมคิดว่าในเมื่อถ้าเราทำส่วนเราเต็มที่แล้วเราตื่นเช้าที่สุดเท่าที่เราทำได้เราอยู่บนรถเราอธิษฐานเราประสานเราเห็นเพื่อนทีมงานทำงานเป็นทีมประสานกับเจ้าหน้าที่พยายามทำทุกอย่างหาไฟอื่นรอไว้แล้ว ผมเห็นว่าพระเจ้าก็ทำสิ่งที่ต่อจากที่เราทำสองส่วนนี้ผมได้จากการใกล้ชิดพระเจ้าในเหตุการณ์นี้เลยนะครับก็คือหนึ่งก็คือเราต้องทำส่วนของเราเต็มที่พี่น้องพูดพร้อมกันดีไหมครับพิมพ์ด้วยกันทำส่วนของเราเต็มที่ก่อนจะประสานเต็มที่บอกคนขับแท็กซี่เต็มที่พยายามตื่นเต็มที่แล้วหกโมงนะครับแม้แต่ครั้งหน้าจะตื่นเช้ากว่านี้นะครับแล้วก็หาไฟอื่นหรือว่าเพื่อนที่สนามบินก็ประสานทุกวิธีเลยครับเช็คอินไม่ได้เช็คอินออนไลน์ก็หมดเวลาแล้วก็ขอบัตรประชาชนคือก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็กรุณากับเรามากนะครับผมก็ซื้อกระติกแก้วขึ้นมาหนึ่งอันเลยของแอร์เอเชียปกติไม่ค่อยได้ซื้อคนนี้แต่ว่ารู้สึกว่าอยากขอบคุณแอร์เอเชียที่ก็ยืดหยุ่นกับเราด้วยนะครับเราก็รู้สึกว่าโหให้เราเข้ามาก่อนบินเพียงแค่สิบห้านาทีอย่างเงี้ยแล้วผมขึ้นมาเนี่ยก็อยากขอบคุณพระเจ้าว่าผมก็ไม่ไม่ได้ทำให้เครื่อง delay เลยนะครับเพราะว่าเขายังเติมน้ำมันไม่เสร็จแล้วก็เครื่อง take off แปดโมงสี่สิบเป๊ะเลยนะครับมีเวลาชัดนะเพราะว่าไม่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจากที่เรารถติดด้วยแต่ว่าเรารู้ว่าในสถานการณ์ที่บีบที่จำกัดพระเจ้าทำได้พี่น้องถ้าวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วผมพูดจริงๆนะครับช็อตที่เขาถามว่าเจ็ดอ่าแปดโมงสิบนี่คือที่สุดแล้วนี่คือสิ่งที่เพื่อนผมบอกว่าที่สุดแล้วในเวลานั้นเนี่ย จี พี เอส บอกว่าสามสิบนาทียี่สิบห้านาทีมันขึ้นขึ้นลงประมาณเนี้ยคือ มันเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าเรายังไม่ ไม่หยุดที่จะเชื่อแล้วก็ยังไปต่อพอสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนสถานการณ์มันก็ พลิกแพลงจากหลายสิ่งอย่างเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมันอาจจะไม่ใช่เป็นโทเวย์แต่เป็นทางปกติแต่ว่าพอเราขึ้นโทเวย์ได้มันก็เร็วขึ้นพี่น้องที่รักครับบางครั้งสายตามนุษย์มองไม่เห็นอย่างที่พระเจ้ามองเห็นจริงๆเพราะว่าใน จี พี เอส ก็อาจจะมองแบบหนึ่งในวันนี้คุณอาจจะมองด้วยแบบมนุษย์แบบโอ้โหเป็นไปไม่ได้แน่ๆเลยมันจะต้อง ติดขัดหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่าง แต่ผมอยากให้ช่วงเวลาเช้านี้เป็นช่วงแห่งความสดชื่นในพระเจ้าแล้วก็เป็นช่วงที่คุณได้เฝ้าคอยอย่าเพิ่งหมดหวังในพระเจ้าแม้จะเป็นตามที่คุณคิดหรือไม่ก็ตามขอให้คุณทำส่วนนั้นอย่างเต็มที่แล้วตื่นเต้นไปกับเรื่องที่พระองค์จะนำคุณไปหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นพระพรนะครับถ้าพี่น้องชอบก็กดคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็พิมพ์สิ่งที่พี่น้องได้ด้วยเพราะผมสำหรับผมและทีมงานก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขแล้วก็ขอบคุณที่ได้มาถึงแล้วก็ตลอดทั้งวันก็เห็นจริงๆว่าทุกๆช่วงเวลาพระเจ้าได้เตรียมทุกอย่างอย่างเจาะจงแล้วผมจะมีโอกาสมาเล่าให้น้องฟังใหม่นะครับ